ค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาฝึกในท่าอุทราสนะหรือท่าอูฐกันนะคะ หลายๆท่านเนี่ยมองว่าท่าอูฐเนี่ยยากมาก เดี๋ยววันนี้ตุนจะมาสอนแต่เริ่มต้นสำหรับผู้หัดใหม่เลย ว่าเราจะฝึกหัดกันยังไงดี โดยอาจจะใช้กำแพงนะคะ ที่บ้านใครมีกำแพงก็ใช้กำแพงเป็นตัวช่วยนะคะ แล้วเมื่อเราเริ่มจากท่าเบสิกแล้วเดี๋ยวตุนจะมาลองทำท่าเต็มๆให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวไปทำพร้อมกันค่ะ หันหน้าค่ะสู่กำแพงระยะห่างนะคะควรมีระยะห่างประมาณ1คืบฝ่ามือเพื่อเวลาที่เราจะดันสะโพก ไปด้านหน้านะคะจะได้ชนกับกำแพงพอดีค่ะ กางขานะคะความกว้างระดับสะโพกค่ะ ปลายเท้านะคะจะในลักษณะที่ ลาบลงหรือตั้งขึ้นก็ได้นะคะสำหรับผู้ฝึกใหม่อาจจะตั้งปลายเท้าขึ้นแต่ถ้าผู้ที่ฝึกมาระยะหนึ่งก็ให้เฟล็กซ์ปลายเท้าแนบลงไปนะคะ ขออนุญาตทำแบบปลายเท้าแนบนะคะอุปกรณ์ที่เราจะใช้คือบล็อกค่ะเราต้องมีบล็อกช่วยนะคะ วิธีการฝึกนะคะ เวลาที่จังหวะที่เราหายใจเข้าให้เอามือทั้งสองข้างวางไว้ที่สะโพกนะคะ แล้วดันไปข้างหน้าสังเกตดูนะคะจะเป็นการดันจากบริเวณด้านหน้า ไปจนถึงหน้าขานะคะ ดันไปค่ะ ปึ๊บเปิดสะบัก แล้วแหงนหน้าไว้ค่ะหรือหน้าตรงก็ได้หรือจะแหงนหน้าไว้ก็ได้ค่ะสำหรับคนฝึกใหม่เอาบล็อกมาช่วยค่ะเอาบล็อกมาวางปุ๊บ เอามือวางมืออีกข้างวางที่ขาเรานะคะหรือใครมีบล็อก2อันก็เอามือทั้งสองข้างวางไว้ที่บล็อกค่ะ ทรงตัวแล้วค้างท่าไว้ค่ะเปิดสะบักขึ้นเยอะๆค่ะ ประโยชน์ของท่าอูฐนะคะจะช่วยสลายไขมันบริเวณคอหน้าท้องนะคะและหน้าขาได้ด้วยนะคะ แล้วก็หายใจเข้าขึ้นค่ะหายใจออกนั่งลงค่ะและเอามือทั้งสองข้างวางด้านหน้ากดคางชิดอกค่ะ ค่ะลดลงนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำท่าอูฐกันแบบเต็มๆดูนะคะ แยกเท้าออกนะคะความกว้างระดับสะโพกนะคะแต่สำหรับผู้ที่ฝึกฝนมานานแล้วสามารถเอาเข่าชิดกันได้ แต่ว่าตุนว่าเราแยกขาออกดีกว่าเพื่อป้องกันและการเซฟหลังด้วยนะคะ พนมมือที่อกค่ะ หายใจเข้าเหยียดแขนซ้ายมองตามมือซ้ายลดมือซ้ายวางที่ฝ่าเท้าเหยียดขวาข้ามศีรษะ ลดมือขวาลงด้านซ้ายหมุนตัว วางมือขวาที่ฝ่าเท้าเหยียดซ้ายข้ามศีรษะ ค่อยๆหมุนตัวนะคะไปทางด้านซ้าย ลดลงครึ่งหนึ่งแล้วนั่งพักกดคางชิดอก ตั้งเข่าพนมมือ หายใจเข้าเหยียดแขนขวา มองตามมือขวา ลดมือขวาวางที่ฝ่าเท้าเหยียดซ้ายข้ามศีรษะ ค่อยๆลดตัวหมุนไปทางด้านซ้าย มองตามมือซ้ายนะคะลดมือซ้ายวางที่ฝ่าเท้าเหยียดขวาข้ามศีรษะ ลดมือลงหมุนตัวครึ่งหนึ่งแล้วนั่งพักกดคางชิดอก ตั้งเข่าพนมมือ หายใจเข้าเหยียดแขนสองข้าง ลดมือทั้งสองข้างวางที่ส้นเท้าค่ะ สังเกตนะคะสะบักจะถูกเปิดขึ้นหน้าอกนะคะจะดันขึ้นด้านบนเพดานนะคะ แล้วแหงนหน้าหายใจเข้าออกลึกๆค่ะ หายใจเข้าขึ้นค่ะ แล้วค่อยๆลดลงกดคางชิดอกค่ะ ลดลงค่ะวันนี้นะคะสำหรับท่าอูฐก็ไม่ยากเลยนะคะมีให้เลือกทั้งแบบผู้ฝึกใหม่และผู้ที่ฝึกเป็นประจำแล้วนะคะลองไปทำกันดูนะคะไขมันในส่วนต่างๆอย่างหน้าขาท้องและบริเวณคอด้านหลังจะกระชับขึ้นด้วยค่ะ